ไม่อะค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ ก็บอกตรงๆว่าซีซั่นสุดท้ายที่ร่วมงานก็อาจจะแบบว่า จบกันไม่ค่อยจะบอกว่าไม่สวยก็ไม่ใช่อะแต่ว่าก็คือก็จบอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอกันตามงานก็ทักทายกันก็แค่นั้นนะคะไม่เราก็ต้องเปิดโอกาสให้รุ่นใหม่เขามาตีกันบ้างนึกออกเปล่า ใช่ไหมคะเพราะว่าอ้าวใครจะไปรู้อาจจะมีแบบเมนเทอร์คนอื่นมาแล้วก็แบบสนุกกว่าลูกเกดก็ได้เอาเป็นว่าก็ยังไม่มีใครโทรมานะคะว่าให้ทาบทามให้ไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะ ขอโอกาสพูดแล้วกันว่าขอบคุณนะคะ น้องเต้แล้วก็กันตนาก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ กันตนามาเป็นหลายซีซั่นมาก แล้วทุกวันนี้ที่ได้ฉายาเมนเทอร์ก็เพราะว่ารายการ The Face เนี่ยแหละ ก็ขอให้ซีซั่นใหม่นี้นะคะไปได้ดี ถึงแม้ว่าเกดไม่ได้ไปร่วมด้วย แต่ก็เกดก็เชื่อในฝีมือของน้องเต้นะคะกับกันตนาแล้วก็น่า จะทำออกมาสนุกค่ะ